อ่ะวีสั่งยังลูก
สั่งแล้วค่ะ
ยังไม่ได้สั่งเลยค่ะ
สั่งยังคะ โอ้ยเลอะมาแล้วนะ โอ้ กินมะเขือเลยคะ อร่อยไหมนะทำไมทำหน้างั้นน่ะ หืม
อันที่เป็นข้าว
ค่ะ อ๋อ
เป็นข้าวและที่เป็นด้วย
อ๋อ นี่เป็นอะไรคะ เป็นมันฝรั่งค่ะ
อันที่เป็นแก้วน้ำมีสีส้ม
ค่ะ น้ำส้ม
อ่ะวีสั่งยังลูก
สั่งแล้วค่ะ
ยังไม่ได้สั่งเลยค่ะ
สั่งยังคะ หืม
สั่ง ยังเลยค่ะทีนี้
อ่า ปลานะคะ เนี่ยให้พี่เขาทำรูปยิ้มมาให้ในปลาได้ไหม
อันจะมีแก้วน้ำด้วย
โอเค แก้วน้ำ
มีอะไรกินบ้างครับเนี่ย โอ้อานุวีถือดีๆนะลูกอย่าให้เสียให้หกนะหืม
รอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวรอก่อนค่ะ
ทำไมทำงั้นน่ะ หืม โอ้ยเลอะมาแล้วนะ
อุ้ย ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
ละละ ละ
โอ้กินมะเขือเลยคะ อร่อยไหมนะทำไมทำหน้างั้นน่ะ หืม
ร้อนอยู่ลูก
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย มีรูปยิ้มด้วยอะ
โอ้ พิเศษเลย
มีรูปยิ้มเหมือนหนูวีเลยอ่ะ
ว้าว
หืม
ชอบไหมคะ
ว้าว
กินผักบอกเพื่อนๆว่าไงถ้ากินผัก หืม หนูวีต้องบอกเพื่อนด้วยนะกินผักแข็งแรงนะคะไหนกินผักให้เพื่อนๆดูสิ กินผักให้เพื่อนๆดูก่อนเร็ว
จะกินตา
หืม โอ้กินตาเลยเหรอ
อยากเลย
ช่วยเป่าหน่อยเร็วช่วยเป่าหน่อยค่ะ โอ้ยน้ำลายกระเด็นแล้ว
โอ้ยหักตาเลย
<laughs> ร้อนลูกร้อนค่ะ
อ่ะตาเลยค่ะ หักตาเลยค่ะ
ร้อนอยู่ค่ะลูก ร้อนอยู่ค่ะ ร้อนอยู่ ร้อนอยู่
อันนี้ของมามีของมามีอะไรนะ
เราชอบ เราชอบ
ฮะ ของดูบี้ก็จะเป็นเนื้อ ออสเตรเลีย โอ้โหน่ากินมาก
หนูวี หนูวี หนูวียังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยนะว่าหนูวีมาทำอะไรที่นี่
นี่
หนูวีสั่งอะไรมาทานคะ
นะคะผลไม้เล่นค่ะ
มีเนื้อปลาทอดเนาะ ซึ่งชิ้นใหญ่มากแล้วหนูวีกินเกือบจะหมดเลย แล้วก็มีทานผลไม้ไปกี่ชิ้นเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ วันนี้อิ่มมากเลย อิ่มไหมคะ หนูวีหิวแล้วลูก หิวมากไหม ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อิ่มมากๆค่ะ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับหนูวีนะคะ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย